สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ เดี๋ยวพามาชมไม้สวยๆนะครับ ไม้ด่างนะครับ ที่ร้านพี่ฮอนนะครับวันนี้มีแต่ไม้ที่สวยมาทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมราคากันนะครับ พี่ฮอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
0909827207 ครับ
ครับค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่80 บาท
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ
ได้ครับ add ไลน์ได้
ครับเริ่มต้นจากตัวไหนดีครับ
เริ่มจากซ้ายไปขวาก็ได้
โอเค อันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ Pink King ครับ นี่ Pink King
สวยนะครับ
Philodendron Pink Princess Marble King ลายมันละเอียดอยู่นะ แต่ว่าลายมันไม่ใหญ่ คือลายมันไม่ฟุ้งแบบลายแบบใหญ่ แต่ว่าลายมันกระจายเยอะอยู่ต้นนี้ก็เอา200
ไซส์ใหญ่เลยนะครับ
ใช่ เอาไปตัดทำได้
แล้วก็ สตรอเบอรี่เชค
ก็เอา100ฮะสตรอเบอรี่เชค มี4ใบ
ถูกมาก
มีตำหนิ
แล้วด่างสวยด้วยนะครับ
ใบหนึ่ง ครับ
แล้วตัวนี้ครับ
อัน
แบคคาดินันเหรอครับ
แบคคดีนันเบอร์2เอา1,000ฮะ
1,000 บาทนะครับ
ใช่ อันนี้ก็
อันนี้ก่อนก็ได้
มะละกอมิ้น100
100 บาท
ต้นเดิมแล้วเอาไปเปลี่ยนกระถางมา มะละกอมิ้นก็มีตำหนิ ใบนี้
ไปปลูกไว้ดูฟอร์มนะพี่ตอนนี้
ใช่
สวยนะครับ
ถ้าโดนแดดดีๆหน่อยมันจะสว่างแบบเนี้ย แบบมันจะสว่างมิ้นๆเลย
วานิลาครับ
อันนี้ราคา180ครับ
180 บาทนี่นะครับด่างฮาร์ปเลย
ใช่
สวยๆเลยนะครับสตรอเบอรี่เชคไซส์เล็กครับ
อันนั้นเอา50แล้วกันนะ
50 บาทโอ้ถูกมากครับ
ครับ
จินนี่ครับ
จินนี่เอา150แล้วกันนะ
150 บาทนะครับ
ใช่
แล้วก็มาตัวนี้เลยน่ารักมาก
โกดิอี้ด่างเนี่ย
ตอนนี้คือเอามาขายไซส์ใหญ่แล้วนะวันนี้เขายังไม่เป็นฟอร์มใบใหญ่เนาะพี่
ใช่ยังไม่แตกฟอร์มใช่ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอา 2,000แล้วกันนะ
2,000 บาทเป็นยังไม้แรอยู่นะครับไม้หายากนะครับ
ครับ ใช่ตอนนี้ราคามันแรงด้วย2,000 บาท
แล้ว
แล้วก็อันนี้เป็นบุตรเหลืองอะ
อันนี้ใบใหม่ไหมครับ
ใหม่อันนี้ใบใหม่
อันนี้ใบใหม่
ชี้
หลุดนิดนึง
ใช่หลุดเขียว
เหมือนเขาด่างแบบครึ่งหนึ่งนะครับ
ใช่
ด้านล่างก็ด่างนะครับ
ครับ
เห็นไหม อันนี้ก็ด่าง ฝั่งนี้ด่าง ฝั่งนี้ไม่ด่าง
ใช่
ฝั่งนี้จะด่างนะครับ
ใช่
อันนี้เหมือนออกชมพูนิดนึง
ใช่ครับมันออกชมพู
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอา1,500แล้วกันนะ
1,500 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นอันนี้ชื่อโดยล้นฟ้าด่างนะครับเท่าไหร่ครับ
เอา100ฮะ
100 บาทด่างสวยด้วย
ครับ
ไอโอลีนครับ
ไวลินก็ใบละ100 ใบใหญ่ ใหญ่กว่ามือ
นี่นะครับ ประมาณนี้
ใช่
แล้วก็เป็น
นี่ก็บุตรเหลืองนะบุตรเหลืองไซส์ใหญ่
บุญเหลืองไซส์ใหญ่
ไซส์แม่พันธุ์ มันด่างทุกใบต้นเนี้ยเขาตั้งแม่ได้เลย
ต้นนั้นไปแล้วหรอครับ ที่ด่างที่สวย
ใช่ไปแล้ว
โอ้
ไอ้ต้นนั้นหลายใบ2,000กว่าต้นนี้ก็2,000 2,000ครับ
อันนี้ 2,000
ใช่บุญเหลืองครับ ต้นเล็กก็มีนะฮะ
เล็ก1,500
ครับ
ต้นใหญ่ 2,000
ใช่คุ้มเลย2,000 พอ
ใหญ่มากแล้วก็ลายดีมากๆนะครับ สวยมากๆเลย ด่างทุกใบนะครับ นี่นะครับ สูงประมาณนี้นะครับ สูงประมาณ 70-80 เซนแล้วก็เป็นพินหน้าครับ
ครับ เอา6,000
6,000 บาท
ใช่ฝั่งนี้มันจะด่างน้อยฝั่งนี้มันจะด่างเยอะหน่อย
ได้คือ อันนี้ด่างน้อย
แต่ด่างทุกใบอะใบใหม่ก็ด่าง
อันนี้ฝั่งนี้ด่างน้อยนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ด่างเยอะ
ใช่ ตกใบละพันนิดๆเอง
โอ้
1,100 1,200เอง
ถือว่าราคาดีนะ
ใช่
สวยมาก
อ่ะว่าฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้ก็เป็นต้น อันนี้
กินคองโก
กินนองโกไอบิดแล้ว
ครับ
ก็เอา100
อันนี้ราคาดีนะครับ
ใช่ อันนี้แต่คัลเลอร์
นี่เท่าไหร่ครับ
เอา30แล้วนะ
30 บาทครับ
สวยนะต้นเนี้ยลายมัน
ลายดีแล้วมี 3สีด้วย
แตกลาย ใช่
อันนี้
เอา50แล้วกันนะเจ็ดซาติน
50 บาทนะครับนี่นะครับ
ครับ
โอ้
ใช่
ตัวนี้สวยมาก
นี่ พรบ
ปูระเบิดนะครับ
ใช่
ด่างทุกใบเลยอ่ะครับ สวยมากๆเลย
ใช่
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้เอา200นะ
200 บาทไปตัดทำจำนวนได้นะครับ
ใช่ ใช่เอาไปตัดก็ได้หรือเอาไปขึ้นหลักก็ได้
อันนี้เอาโวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
50 บาท จริงเหรอ
ใช่เอา50พอ
ถูกมาก
เอา50 บาทพอ
ถูกมากๆนะครับ ใครไม่เอฟไม่ได้แล้วตอนนี้
อ่าครับ
แล้วก็
อันนี้ก็ใบบุญ
ใบบุญ
ไอ้ต้นที่มันหลุดด่างเป็นข้อที่หลุดด่าง
อ๋ออันนี้ไม่ด่างนะครับ
ใช่
หลุดด่างเท่าไหร่ครับ
เอา50แล้วกันเนี่ย
ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ
ไอ้ละงดมาเบิ้ลเนี่ยบางข้อ ใบละ80 บาท
ละงด80 บาทนะครับ
ใช่ อันนี้ก็เป็นเมโลโลโกเซีย สองต้นเลยอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งแซมอยู่กับ
อ๋อ นี่นะครับ
มิวคอน
ซื้อ1แถม1นะครับ
ใช่
อันนี้ซื้อ1แถม1นะครับ
ใช่
ต้นเท่าไหร่นะครับ
เอา50 บาท
50 บาทนะครับ
ใช่ใบแข็ง
แล้วก็เป็นหน้าวัวใบ
อันนี้คริสตัลลินัมเนี่ย
ครับ
ก็เอา150แล้วกันนะ
150
ใช่
แข็งแรงแล้วนะครับ
อันนี้งาช้างก็20แล้วก็อันนี้ประกายดาวเอา50เหมือนกันนะ
50 บาทนะครับ ด่างน้อยแต่ด่างนะที่จริงอ่ะเดี๋ยวเขาแม่ด่างเดี๋ยวเราไปเลี้ยงไล่แสงนิดนึงก็สวยเลยนะครับ
ครับ
บางทีแสงไม่พอเขาก็
เดี๋ยวมันก็
ด่างน้อยนะครับอันนี้ลูกค้าไปไล่แสงอีกทีนึง
ครับ
สวยเลย
ก็อันนี้มิวคอนเอา50กระถางใหญ่ เป็นฟอร์มเป็นพุ่ม
คุ้มมาก ครับ
แล้วก็อันนี้เป็น ซุปเปอร์บัมไปเรียบ เอา450
450 บาทนะครับ
ใช่ครับ ไม้ยกยอดหมด แล้วก็อันนี้ สันสิงห์บุรี
อันนี้ต้นใหม่ อู้สวยมาก
ใช่ด่างทุกใบ
ขาวขาวโบ๊ะเลยนะครับสวยมาก
ใช่
สิงห์บุรีแท้นะครับ นี่นะครับ
ต้นนี้เอา600นะ
โอ้ทำไมถูกจังราคาดีมากครับต้องรีบเอฟนะครับราคานี้หายากนะ
ใช่ มีต้นเดียวแล้วเหลือต้นเดียว
ใครได้ใครมาเร็วใครได้นะครับต้นนี้บอกเลยว่าราคาถูก
ก็อันนี้อัลโบอะ อัลโบต้นใหญ่ฟอร์มดี
อันนี้เท่าไหร่ครับ
เอา350แล้วกัน
350ด่างน้อยแต่ด่างสวยนะนี่ครับ
ใช่ฟอร์มดี
ใบแบบสวยมาก
ใบมีรูแล้วด้วย350แล้วก็
แล้วก็จักรินนะครับ
ใช่ต้นนี้แจ็คลินอะโลคาเซีย เอา500แล้วกันนะ
500 บาท
ครับ
ใหญ่โตมาก
ใช่ต้นใหญ่
โอ้เลี้ยงเป็นปีนะครับไซส์นี้
ใบเขาก็จะแปลก
สวยมาก500 บาทนะครับ
ๆครับก็มีประมาณนี้ต้นไม้
ครับ แล้วก็มีตุ๊กตาด้วยนะครับ
มีหลายอย่างอ่ะก็ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาแล้วกันเนี่ย
ครับถ้าใครอยาก นี่นะครับมีหลายอย่างให้เลือก
ใช่ อันคายเบบี้อันนี้ก็มีลาบูบูด้วย มีลาบูบู
โอ้มีลาบูบูมาด้วย ยังไงก็ สนใจ
ก็มีประมาณนี้แหละ
อย่างอะไรก็ติดต่อหาพี่ฮอนได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ฮอนมากๆครับ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ